ก่อนเข้ารับชมคลิป ฝากกด Subscribe กดหัวใจ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าทำทุกอย่างที่ว่ามาแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมบอส จากช่อง BOSSKUNG และสวัสดีแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกคน วันนี้เราจะมาอยู่กับมาสค์ไรเดอร์อากิโตะกับร่างสุดยอดที่โคตรจะเท่ของเขา อย่างร่าง Shining Form เรามาดูฉากแปลงร่างเป็นร่างนี้กันครับ อากิโตะ Shining Form เรามาฟังข้อมูลคร่าวๆของร่างนี้กันครับ Shining Form เป็นร่างสุดยอดของอากิโตะซึ่งเกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกราะร่าง Burning Form แตกสลาย กลายเป็นเกราะสีเงิน ที่มีอักขระอยู่เต็มหน้าอก ร่าง Shining Form มีพลังในการโจมตีสูงกว่าฟอร์มอื่นๆของอากิโตะ ค่าพลังของร่างนี้คือ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบห้า กิโลกรัม พลังต่อย ยี่สิบห้า ตัน พลังเตะ ยี่สิบห้า ตัน กระโดดสูง เจ็ดสิบห้า เมตร ความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สี่ วินาที ระดับการมองไกล สามสิบห้า กิโลเมตร ระดับการได้ยิน สามสิบห้า กิโลเมตร ท่าไม้ตาย Shining Crush Shining Rider Kick เรามาฟังการปรากฏตัวครั้งแรกของร่างนี้กันครับ Shining Form ปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ในตอนที่ สามสิบเจ็ด ในการต่อสู้กับลิซาร์ดลอร์ด ในช่วงแรกโชอิจิใช้ร่าง Ground Form ในการต่อสู้ ต่อมาจึงได้เปลี่ยนร่างเป็น Burning Form หลังจากที่ต่อสู้ด้วยร่าง Burning Form ไปสักพัก โชอิจิจึงสัมผัสถึงพลังบางอย่างจึงมองไปยังดวงอาทิตย์ และทันใดนั้นด้วยพลังแสงจากดวงอาทิตย์เกราะของร่าง Burning จึงแตกสลายกลายเป็นร่าง Shining Form และด้วยพลังของร่างนี้ถึงสามารถจัดการลิซาร์ดลอร์ดได้หนึ่งตัว และทำให้มันหนีได้ไปอีกหนึ่งตัว และนี่จึงเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของร่าง Shining Form และร่าง Shining Form ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในตอนที่ สี่สิบสาม เพื่อต่อสู้กับเอลลอร์ดแห่งน้ำที่ได้ทำการวิวัฒนาการมาจนทำให้ร่างของมันสามารถสู้กับร่าง Burning Form ได้อย่างสูสีหรือแทบจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ และด้วยการร่วมมือกันระหว่าง จี ที เอ็กซ์ Another Agito และ Exceed Guild และพลังของร่าง Shining จึงทำให้สามารถกำจัดเอลลอร์ดแห่งน้ำได้ในที่สุด ต่อมาร่าง Shining ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ ในช่วงแรกโชอิจิงัดร่าง Burning Form ออกมาใช้ แต่ด้วยพลังของเอลลอร์ดแห่งดินที่มีมากกว่าพลังของร่าง Burning Form จึงทำให้ร่าง Burning Form ถูกเล่นงาน และโชอิจิจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็นร่าง Shining Form เพื่อจัดการกับมัน หลังจากโชอิจิโจมตีด้วยท่า Shining Crush จึงทำให้มันหลบหนีไปยัง Overlord แต่ก่อนที่มันจะแตกสลายไปมันจึงขอชีวิตใหม่กับ Overlord นั่นจึงทำให้มันได้รับการวิวัฒนาการจนถึงขั้นที่สามารถต่อกรอากิโตะร่าง Shining Form ได้ พลังของมันน่ากลัวจนสามารถทำลายดาบ Shining Calibur ของ Shining Form ได้อย่างง่ายและทันใดนั้นเอลลอร์ดแห่งลมก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
ง่ายดาย
เพื่อจัดการกับอากิโตะกลายเป็นศึกสองรุมหนึ่ง ถึงแม้อากิโตะจะอยู่ในร่าง Shining Form แต่ก็ไม่อาจที่จะรับมือกับเอลลอร์ดทั้งสองตนพร้อมกันได้ จึงทำให้ร่าง Shining Form ถูกเล่นงานและถูกทำให้กลิ้งไปในที่สุด หลังจากนั้นไม่นานโชอิจิถึงโดนโจมตีจนคืนร่างกายเป็นมนุษย์ในที่สุด และก่อนที่โชอิจิจะถูกจัดการนั้น จี ทรี เอ็กซ์ และกิลก็ได้มาช่วยแบบทันเวลาและทั้งสามคนก็ได้ร่วมมือกันต่อสู้ เอลลอร์ดแห่งลมถูกจัดการด้วย Exit กิลและ ที ที เอ็กซ์ ส่วนเอลลอร์ดแห่งดินถูกจัดการด้วยอากิโตะร่าง Shining Form และหลังจากนั้นโชอิจิจึงใช้ร่าง Shining Form กระโดดถีบพระเจ้า ถึงเป็นฉากในตำนานที่เราจำกันได้จนถึงทุกวันนี้ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับการปรากฏตัวในซีรีส์ของร่าง Shining Form และเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงกับร่างนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเท่นะครับ มันเท่แบบเรียบง่าย ซึ่งเอาจริงๆร่างสุดยอดของอากิโตะมันก็เปลี่ยนแค่ชุดเกราะและ detail ตรงส่วนหัวนิดๆหน่อยๆ ส่วนตัวผมยังมองว่าร่าง Burning Form เท่กว่าอยู่ดีครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย